สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ เหมือนเช่นเคยครับ พบกันก็จะนำข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของคาถามาฝากกันนะครับ สำหรับในครั้งนี้นำข้อมูลคาถาบูชาดวงชะตามาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ มีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งสอบถามมาว่าช่วงนี้รู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยโอเคเลยทำอะไรไม่ค่อยดีทำอะไรไม่ค่อยขึ้น อยากได้คาถาบูชาดวงชะตานะครับ ผมก็ไปนำทำเป็นคลิปมาฝากนะครับ เป็นคาถาบูชาดวงชะตานะครับ ดวงชะตาที่ร้ายอยู่ไม่ดีอยู่นะครับ บูชาทุกวันสวดทุกวัน จากร้ายจะกลับกลายเป็นดีนะครับ ชื่อว่าคาถาบูชาดวงชะตานะครับ ในข้อมูลเขาบอกว่าในข้อมูลบอกว่าให้สวดตามกำลังวันเกิดของผู้ที่เกิดตามวันนะครับ วันอาทิตย์ให้สวด 6 จบ วันจันทร์ให้สวด 15 จบ วันอังคารให้สวด 8 จบ วันพุธให้สวด 17 จบ วันพฤหัสบดีให้สวด 19 จบ วันศุกร์ให้สวด 21 จบ วันเสาร์ให้สวด 10 จบ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆเนี่ย3จบ 9 จบก็ถือว่า ใช้ได้แล้ว สวดทุกวันนะครับ ต้องสวดทุกวันนะครับ ก่อนขึ้นคาถาขึ้นนะโม3จบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจากนั้นขึ้นคาถานะครับ นะโมเมสัพพะเทวานังสัพพะคะระหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ปะมุญจะทะ สะสิภุมโม จะเทวานัง วุโทลาภังภวิสติชีโว สุกโรจะมหาลาภัง โสโรราหูเกตจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาศสันติ สัพพะทุกขังวินาศสันติ สัพพะโรคังวินาศสันติ ลักขณาอหังวันทามิ สัพพทาสัพพเทวามังปาละยันตุสัพพทา เอเตนะมังคละเตเชนะ สัพพโสถีภวันตุเม เป็นคาถาบูชาดวงชะตานะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าจะให้ดีก็สวดตามกำลังวันของผู้เกิดนะครับสวดตามกำลังวันของผู้เกิด แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆนะครับ บางทีคนเราก็ติดในเรื่องของ เวลาไม่ว่าจะครอบครัวไม่ว่าจะเรื่องของงานนะครับ ไม่ค่อยสะดวกสุขภาพอีกก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะนั่งสวดนานๆก็เมื่อยปวดเมื่อยขาไม่ค่อยสะดวก ก็อาจจะสวด3จบหรือ9จบนะครับ ผมบอกไว้เสมอเลยนะครับว่าการที่เราจะใช้คาถาให้ได้ผลนั้น ต้องย้อนกลับมาดูตัวเราด้วยว่าตัวเราเป็นคนอย่างไร ผมแนะนำว่าการจะใช้คาถาให้ได้ผลนั้นตัวเราต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ คิดดี พูดดีทำดี ถือศีลห้านะครับ ถือศีลห้าตามหลักของชาวพุทธเรานะครับ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์นะครับ ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่ประพฤติผิดในกามผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขานะครับ ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพเครื่องดองของเมา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงนะครับ รวมแล้วจึงจะเรียกว่า เป็นการถือศีลห้าถ้าจะให้ดีก็ถือศีลแปดนะครับนะถ้ายังไม่ไหวก็ศีลห้าก็ยังดีนะครับศีลห้าก็ถือว่าใช้ได้แล้วเราชาวพุทธนะครับ เพื่อให้คาถาที่เราใช้นั้นมีผลได้ผลจริงนะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะใช้คาถาแล้วไม่ได้ผล ก็ต้องย้อนกลับไปดูแล้วดูตัวเราด้วยว่าตัวเรานั้นเป็นคนอย่างไร ผมแนะนำทุกท่านไว้เสมอว่า การที่เราเป็นชาวพุทธนะครับ ถ้าจะให้ดีนั้นควรต้องถือศีลห้าให้ได้นะครับ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การประพฤติตนให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีที่งาม ตามหลักอริยธรรมที่ถูกต้องที่ควรนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ